มีเป็ดจับคู่แล้วนะพี่น้องนี่ เป็นเป็ดตัวผู้ใหม่นะ วัยรุ่นใหม่ เนี่ยเพิ่งจะ 6 เดือนนะ เพิ่งจะเข้า 6 เดือนนะรุ่นนี้นะ เนี่ยกำลังฝึกหัดนะ เป็นวัยรุ่นฝึกหัดนะจ๊ะพี่น้องนี่ แม่แอลพามาดูนี่ วัยรุ่นฝึกหัด นี่จ้ะ วัยรุ่นฝึกหัดนี่ วัยรุ่นฝึกหัดแบบจับคู่จั่งซี้นะ เพราะว่าหน้าเพิ่งจะหน้าแดงนั่นเห็นไหม มีเฉพาะหน้าแดงตรงส่วนจมูก ส่วนปากเขาน่ะ ส่วนปากเขาน่ะ เพิ่งจะแดงใช่ไหม เออ เพิ่งจะเริ่มแดงนะ แบบว่าเป็นวัยรุ่นเนาะ นี่เห็นไหม วัยรุ่นน่ะ ให้ดูอย่างนี้นะ เพราะว่าถ้าถ่ายเฉพาะ ถ้าแม่แอลถ่ายเฉพาะเป็ด YouTube เขาจะบอกว่ามันรุนแรงจ้ะพี่น้อง เขาจะบ่ให้แม่แอลถ่ายแบบนั้นนะ แม่แอลก็เลยให้เห็นหน้าแม่แอล <laughs> ก็เลยมีหน้าแม่แอลสอดเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> แต่อย่างหัวแบบว่าถ้าเฮาถ่ายแบบ เมื่อก่อนถ่ายได้นะ แต่ว่าตอนหลังนี่เขาแบบว่า เหมือนว่า AI เขาเซนซิทีฟมากเลย เออ มันก็เป็นแบบกรณีศึกษาเนาะพี่น้องเนาะ แบบว่า มันเป็นธรรมชาติของเป็ดนะพี่น้อง เออ เพิ่นบ่รู้ว่าเพิ่นเป็นหยังบ่เข้าใจเฮาเนาะ เขาไม่ให้เลย เขาแบบ เขาบอกว่ามันรุนแรง เขาว่าอย่างนี้นะ อันนี้มันเป็นเรื่องของธรรมชาติของเป็ดนะพี่น้อง พอถึงอายุเขา เขาก็จะจับคู่เนาะ นี่ นี่เห็นไหม เขาก็จับคู่นี่ นี่เพิ่งครั้งแรกนะ แม่แอลเห็นตัวนี้ แม่แอลเพิ่งเห็นครั้งแรกนี่ ก็เลยพาพี่น้องมาดูนี่ เห็นไหม นี่ นี่ ยังไม่ได้เลยพี่น้อง ยังไม่ได้ เพราะว่าเขาเพิ่งหัดเนาะ ยังไม่ได้เลย เพราะว่ายังไม่รู้จังหวะอะนะ ยังไม่รู้จังหวะนี่ นี่ ตัวเมียบอกว่า ไอ้ ตัวเมียบอกฉันหนักเธอ ประมาณนี้ แน่ไม่ได้เลยพี่น้องนี่ บ่ได้เลย บ่ได้ซ้ำ แบบว่าตัวเมียจะวิ่งหนีแล้วนี่ ถ้าหลุดออกมาได้ ตัวเมียก็จะวิ่งหนีแหละ นี่เห็นว่าใช้เวลานานมากเลย เพราะว่าเขาฝึกหัดไง เขากำลังฝึกหัดอยู่ นี่ ก็เลยพามาดูพี่น้อง เนี่ย พ่อพันธุ์ใหม่ พ่อพันธุ์ใหม่จ้ะพี่น้อง วัยรุ่น ใหม่ๆ สดๆ จริงๆ เลย